อ่ะ แนงแนงอ่ะ สวัสดีครับ เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก ท่านผู้ชม มา มื้อนี้มาไสติ แม่ตะเคียนริมคลอง แม่ตะเคียนริมคลองนี่ คือมื้อนี้ผมมานี่ แม่ตะเคียนริมคลองฝั่งใต้ แม่ตะเคียนสร้อยมณีนะครับเนาะ เพิ่นชื่อแม่ตะเคียนสร้อยมณี อยู่ฝั่งใต้ วันมณีนั่นอยู่ฝั่งเหนือนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาเจ้าแม่ตะเคียนวันมณีก็ให้เขาโชคให้ลาภถล่มทลายกัน ไป กับช่องพ่อทองแหล่ มา แม่ตะเคียนสร้อยมณีครับ ยายมันนี่เพิ่นด้า พี่น้องเจ้าดาราเพิ่นให้เขาอย่างคักนะครับเนาะ เอา งวดนี้ข่อยผมพ่อทองแหล่คนเดิม โอ้ย ซึ่งข่อยซึ่งผมเนาะ จักแล้ว อ่ะ ผมพ่อทองแหล่คนเดิม พาเอฟซีทั่วโลกมาขอโชคขอลาภนำเจ้า เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี ผู้ศักดิ์สิทธิ์ สิบบ้านซาห้าบ้านลือ อยู่ใต้ดินนี่จะว่าจักปีขึ้นมาให้โชคให้ลาภ ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิม พอดีพองาม เหมาะเจาะ เนาะครับเนาะ ไปท่านผู้ชม นี่ครับนะ เบิ่งบรรยากาศกันนะ เบิ่งเลาะๆแหล่ๆ จักก่อน มื้อนี้ก็สิทาแป้งอยู่ดอก เนาะครับเนาะ สิขอหม่องนี้ละมื้อนี้ รู้สึกว่าจะขอหม่องนี้เนาะครับท่านผู้ชม เบิ่งเอาเด้อ นี่ ผมสิขอหม่องนี้แล้วก็ทาแป้งเลาะๆ มื้อนี้ละ นี่ครับนะ เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนะครับเนาะ สร้อยมณี ผู้เพิ่นสิบบ้านซาห้าบ้านลือ ฮ้ายก็ดี ดีก็ใส่ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม มาสมัครเป็นลูกในบ้านหวานในสวนของเจ้านะครับเนาะ เจ้าแม่ตะเคียนผู้ยิ่งใหญ่สร้อยมณีดูแลอยู่ในทิศนี้โดน ผู้ข้าบ่ได้มาลบหลู่หยัง มาดีมางาม มาขอโชคขอลาภไปฝากไว้ตอนเอฟซีของผู้ข้าเนาะครับเนาะ แม่ตะเคียนสร้อยมณีผู้ศักดิ์สิทธิ์ อย่าตื่นอย่าท้วงผู้ข้า ผมพ่อทองแหล่คนเดิมเนาะครับเนาะ เห็นหน้าเห็นตากันอยู่ประจำ เห็นจังไดคือจั่งซั่น เห็นจั่งซั่นคือจั่งใดเนาะครับเนาะ นี่คือส่วนอีกข้างหนึ่ง ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปขอพร้อมข่อย มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิม เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี ผมพาเอฟซีผู้ข้ามาขอโชคขอลาภ อย่าตื่นอย่าท้วงผู้ข้าเนาะครับเนาะ ไป ให้โชคให้ลาภผู้ข้าตรงๆ เปี๊ยะๆ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ทุกท่านเด้อครับนะ เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี ผมขอขอบคุณล่วงหน้า ลูกในบ้านบ้านในสวนของแม่ตะเคียนสร้อยมณี คือพ่อทองแหล่คนเดิมเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชม ไปขอพร้อมข่อยคักๆ เนาะครับเนาะ ผมสิทาแป้งอยู่ดอก แทงป้าอยู่ดอก โอ้ย พ่อใหญ่นี่ เว้าดีๆ นะ ทาแป้งนั่นละ แทงป้าก็ได้ ไป ไปตั้งห้วยไร่ตั้งกล้องจะก้อนข่อยเนาะครับเนาะ โอ้ย เอาดีละเฮา เฮากับไผอยู่นี่ เดี๋ยวเฮากับเจ้านั่นล่ะ แม่ใหญ่แป๋ง ตี้ ข่อยละว่าเป็นเฮากับเอฟซี โว้ย ก็กล้าไปแตะติเนาะครับเนาะ ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวมาขอพร้อมข่อยเอาวันนี้เนาะครับเนาะ ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปขอพร้อมกัน ผมพ่อทองแหล่คนเดิม โอ้ ไฟข่อย ข่อยว่าข่อยเตรียมมาแล้ว ก็เรียกว่าไฟหลอกตาข่อย ไฟหลอดใหญ่ ใส่บ่ได้นะครับนะ เปิดคราวเดียวดับหรอก ไฟตั๋วข่อยตัวนี้ เอา มีเท่าไรก็ส่ำนั้นละ คันแม่นดับกลางคันอีหลีกะ ไฟรถ คันแม่นดับกลางคันอีหลีหวาเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก มา มื้อนี้มา <coughs> แม่ตะเคียน <coughs> ฝั่งใต้ แม่ตะเคียนสร้อยมณี แม่ตะเคียนสร้อยมณี เพิ่นอยู่ฝั่งใต้ ฝั่งเหนือนี่คือวันมณี ท่านผู้ชม ลงท้ายมณี นามสกุลเดียวกัน อยู่มานำกัน ห้วยเดียวกัน ใกล้ๆ กัน ขึ้นมาให้โชคให้ลาภพร้อมกัน มาโผล่มาผาย บักทองแหล่คนเดิม ทีมงานหนุ่มอามคนเดิม มาให้โชคให้ลาภพอดีเลย เฮาขึ้นไปพอดี ไปให้โชคให้ลาภเพิ่น เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามทุกท่านคือเก่าเนาะครับเนาะ นี่หมดตัว หมดคือแมงเนาะ แม่เป้งตัวนี้ ตามเราได้กินได้แม่เป้ง ไป ไปเจ้า นะ ท่านผู้ชม มาข่อยพร้อมขอ มาขอพร้อมข่อยคักๆ มาไว้เข้มไว้อย่างคัก ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ขอโชคขอลาภ แม่ตะเคียนสร้อยมณี โอ้ย ข่อยบ่อยากพลาด ให้โชคให้ลาภอย่างคักเด้นี่ พ่อทองแหล่คนเดิม มาครั้งแรกเลย บ่เห็นเพิ่นเอาเพิ่นสมัคร เพิ่นรับอยากไว้ได้เป็นลูกศิษย์เพิ่น บักหำมา มานี่ มาเร็วๆ เพิ่นว่า มาสักนิสัยมึงวะ เว้าปกๆ ดี กูสิให้โชคให้ลาภไปฝากไว้ตอนเอฟซีมึง ผมคิดว่าแม่ตะเคียนสร้อยมณีเพิ่นสิเว้านะนะครับ ผมคิดว่าเพิ่นสิวางซั่นนะนะครับเนาะ ผมบ่ได้เว้าเองเด้ ผมคิดว่าเพิ่นสิวางซั่นนะครับเนาะ เอาโชคให้ลาภให้เพิ่นเห็นคักๆ กันนะ เอฟซี พ่อทองเดิมคนแล พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ เดี๋ยววันมานี่ก็สิไปอยู่ดอกเป็นคนสุดท้ายนะครับนะ วันมานี่นี่เป็น สิเป็นน้องคือเป็นพี่สาว เดี๋ยวสิถามเพิ่นอยู่นะครับเนาะ นี่มันบ้านเดียวกันเฮืองไหนกับบ่วานไป ขอเลขเซียมซีกับเลขธูปคือเก่า เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีครับ ผมมาดีมางาม จะตื่นใจถ่วงผู้ขานะครับเนาะ ศิลปินเดี่ยวข่อย ผมมาผู้เดียวเด้ แข้งขาก็บ่ดีปานใดดอกครับ เดี๋ยวพ่อใส่ได้พ่อเป่าข้อละวะเนาะครับเนาะ บ่ได้มาได้ พ่อบ่ได้ให้หมู่เพิ่น คนอื่นเพิ่นเดือดร้อน ก็ซอยตัวเองได้อยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาจานผมก็แล้วกันละวะ บ่ว่าก็ฮู้ว่าขาบ่ดีอยู่แล้วนะ เนาะครับเนาะ ไฟ ไฟ อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเนาะ <coughs> ฝนก็เป็นฮูปสิตกแน่บ่ตกแน่ จะล่มครับ เขาหลับเขานอนกันบ่หลับบ่นอน มาหาขอโชคขอลาภ ขอแต่เดิมคนแล เอ้า ก็ผู้เพิ่นนอนก็เพิ่นนอนไปเนาะ ข่อยนี่มันเป็นงานของข่อยแหม ข่อยมาขอโชคขอลาภแหม เดี๋ยวจะบ่ได้นอนแล้ว บ่ว่าเด้ นะครับเนาะ ง่วงก็สินอนเป็นของธรรมดาตัว จะมีอดได้บ่ เฮือนเจ้าของแหม ง่วงก็นอนตัว มา ท่านผู้ชม เอาธูปเอาหยังมาคารวะมาบอกมากล่าวเพิ่นกันนะ แม่ตะเคียนสร้อยมณีนี่เนาะครับเนาะ เพิ่นได้ชื่อได้เสียงแล้ว เพิ่นให้อย่างเต็มคักในบัดที่นี้ ขอเลขธูปกับเลขเซียมซีสองอย่างนะครับเด้อ เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี ผู้ขาสิจุดเลข จุดธูปกล่าวเจ้าก่อน บอกกล่าวเจ้าแม่เจ้าก่อน ผู้ขาบ่ได้พรวดพราดออกมาเด้ บอกมากล่าวอยู่ก่อนดิ มีน้ำมาฝากมาตรอนอยู่ดิ แต่ว่าใครจะให้รู้ก็นี่ติ เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี คันจะได้รู้ก็นี่ติ สามตัวตรงๆ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 คันจะให้รู้นะ นะครับเนาะ สิกินหยัง คันสามตัวตรงๆ หว่า นะครับเนาะ สามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี อยากได้หยังครับ อยากได้ความเจริญ หรือว่าอยากได้ ก็ได้เบิดละวะ อาหารการกิน ความเจริญเจริญ อยากบ้านหลังใหญ่ราคาหลายล้าน โอ้ย นะครับเนาะ เดี๋ยวจัดให้คือเก่าละวะ ตรงนี้แนวดอกเปลี่ยนคือสามตัวตรงนี้เดี๋ยวให้ติดต่อกันจักสามงวดไปนะครับเนาะ ตกลงกันก่อน เอาคักๆ โลด ได้ทุกอย่างนั่นล่ะ เขาเป็นสามตัว ติดต่อกันจักสามงวดนี่ ผมก็สิบอกเอฟซีเพิ่น ว่าผู้ใดได้โชคได้ลาภกะ หมู่เฮาอะ มาซอยกัน เฮ็ดเทียนเฮ็ดหยัง โอ้ย เฮ็ดสารพัดให้เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีอย่างคัก เพิ่นได้โชคได้ลาภเด้ทั่วโลกแหมเนาะครับเนาะ มาบอกมากล่าวพร้อม ผมพ่อทองเดิมคนแหล่ <coughs> พ่อทองแหล่คนเดิมคือเก่าเหรอ ศิลปินเดียวเด้นะครับเนาะ มาไว้เข้มไว้ได้ข่อย อ่ะ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อ เจ้าแม่ตะเคียน ผู้ศักดิ์สิทธิ์ 10 บ้านซา ห้าบ้านลือ อยู่ในใต้ดิน แต่ว่าเป็นพันๆ ปี ขึ้นมาให้โชคให้ลาภให้กับมนุษย์ ทีมงานหนุ่มอามคนเดิม อย่างคัก พบหมอเจาะ ผมพ่อทองแหล่คนเดิม พาเอฟซีผู้ขามาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี ผู้ศักดิ์ยิ่งใหญ่ อยู่ดูแลอยู่ในนี้นะครับเนาะ มีพี่น้องหลาย ผมมาขอโชคขอลาภ เอาสามตัวตรงๆ นะครับนะ เจ้าแม่ครับ สามตัวตรงๆ ผมสิขอมาขอเป็นเลขธูปสามอัน กับเลขธูป สิขอเชิญแม่ตะเคียนลงจากบัลลังก์มา หลังจากผมกล่าวจบมาหยิบมาหยังให้นะครับเนาะ ให้เพิ่นคักๆ ให้เพิ่นเห็นคักๆ เวลาผมส่อง จังใดก็ให้เพิ่นเห็น เฮ็ดให้เพิ่นได้โชคได้ลาภ ได้รางวัลใหญ่กับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีผู้ศักดิ์สิทธิ์ 10 บ้านซา ห้าบ้านลือ ฮ้ายกว่านี้ดีกว่าไส ผมพ่อทองแหล่คนเดิม มาคารวะ พาเอฟซีผู้เพิ่นทำมาหากินลำบากนั่นละ จัดให้เพิ่นคักๆ ซะ ผู้ขาไปคุยไว้หลาย โอ้ยเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนี่ให้โชคให้ลาภย่างแม่นย่างหยังสามตัวสองตัวยายผมอยากอายอย่างนั้นนะครับนะผมไปคุยไปแล้วอ่ะ ผมหวังว่าเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่จัดโชคลาภรางวัลใหญ่สามตัวและสองตัวมอบให้ช่องพ่อทองแหล่งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ให้เฮงๆรวยๆสวยๆงามกันทุกท่านให้เพิ่นได้รางวัลใหญ่เป็นเศรษฐีใหม่กับเจ้าแม่ตะเคียนให้โด่งดังไปโลดปังๆ สาธุ มาเจ้าแม่ครับ ขอเชิญลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขธูปนี่นะครับสามตัวนี่เลขธูปที่ให้เจ้าแม่หยิบนี่เนาะครับเนาะเอาลงกันนะครับนะมีแต่เจ้าแม่เนี่ยละฮู้ ถามไปหยังติ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้บินพอนะผู้บุญบารมีสูงเท่านั้นล่ะฮู้ว่าสามตัวอยู่นี่ คันบ่จุดก็สิบ่เห็นตัวเลข มีเจ้าแม่ฮู้เอาเชิญครับ อันเดียวครับ แล้วเป็นไงครับเชิญครับ เฮ้ยถือหัวไข่ละเม็ดหนึ่งผลเอา เจ้าแม่ ปัดไปก่อนครับ เดี๋ยวพอก่อน ฝนตกหรอ คือฮะนี่เอา ผู้ชม ฝนตกถือหัวไข่ละ3 เมตรกว่าหรอ เจ้าตัวนะครับได้เจ้าแม่ ขอโชคขอลาภเจ้าก่อน จัดให้เพิ่นคักๆเจ้าก่อน จังให้เพิ่นมาตกกันเลยนะครับเนาะให้แต่ไฟข่อยเร็วๆ ไปซื้อซ่าเนาะ ดักแล้วบ่ฮู้ว่ามันสิย่อยใส่ปักรถพอบ่หัน เย็นซอยรถถือใส่หัวหวานะเป็นหยอกก็ซื้อดอก จะเฝ้าตัวนะครับนะ ผมขอโชคขอลาภเจ้าก่อนนี่ กับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนี่ คักๆกันนะนี่3 เมตรกว่า บ่อยากน้ำดอก ฮอดไสก็สำหรับรายการนี้ฮอดไสก็ฮอดหันเด้อ คันหามันจังใดจังหนึ่งหวา คันหามันไปต่อบ่ขอให้ได้โชคได้ลาภคานไปแล้วว่าเลขธูปเลขเซียมซีนี่อย่างอื่นก็ บ่เป็นหยังหรอกนะครับเนาะเพราะว่าขอเพิ่นเลขธูปเลขเซียมซีเด้ เอาคุณฝนครับ ให้รอจักหน่อยนะครับนะขอเวลาหน่อยเดียว เดี๋ยวก็แล้วแล้วล่ะ ขอ โชคลาภกับเจ้าแม่จักกันจังตกเถาะเวลาบ่อื่นบ่อยากดอกหมู่เจ้าสิตก ไปฮอดบ้านฮอดซองตัวเนาะ เดี๋ยว ตั้งใส่นอนี่ละมะม่วงนี่ อึบ ตั้งมะม่วงรู้สึกอึบยินอึบตัวเนาะรุ่นเนี่ยอ่ะ คุณผู้ชม บัดที่นี่ติ เป็นหน้าที่ของเซียมซีสิไม่ เฝ้าจัดเฝ้าไปเฝ้าปิวแม่ตะเคียนเพิ่นเฝ้าให้นี่เพิ่นหูอยู่แล้วว่าพอฝนตกสิเฝ้าให้มันสมัครหำนี่ เดี๋ยวฝนสิตกไล่มัน ถนนนี่ก็เป็นถนนเฮ็ดใหม่รอห้วย เดี๋ยวคันเป็นฝนตกตกเปียกๆเดี๋ยวมันสิไปยากรถสิฟรี อ่ะ เจ้าแม่ตะเคียนไส้มานี่ครับเชิญลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขท้ายรางวัลที่ 1 3 ตัว งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พศ 2568 หมายแรกเขาเลขท้ายรางวัลที่ 1เชิญท่านเอ้า หมายแรกของเลขท้ายรางวัลที่ 1เจ้าแม่ตะเคียนใส่มานี่เพิ่นหยิบให้หมายเลข <laughs> 5หมายเลข 5ครับ เจ้าแม่ตะเคียนไส้มณีหยิบเป็นไม้แรกให้พอต้องแลคนเดิมหมายเลข 5ขอบคุณ ครับนะเอา เจ้าแม่ครับหมายที่ 2ครับ หมายที่ 2แต่จากหมายเลข 5มาเลขท้ายรางวัลที่ 1เชิญครับท่านเอ้า หมายที่ 2ต่อจากหมายเลข 5มาหมายเลข 4ครับ หมายเลข 4ร่วมกัน5454นี่คือเลขท้าย3ตัวก็แม่ตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนไส้มณีนะครับละ เอาเจ้าแม่ครับบัตรที่นี่เป็นไม้ตัดสินต่อจาก54มา เป็นตัวตัดสินยังขักงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พศ 2568 เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกันทุกท่านหมายตัดสินต่อจาก54มาเชิญทุกท่านเอ้า เน่งๆไม้ที่ 3ไม้ตัดสินเจ้าแม่ตะเคียนหยิบให้ต่อจาก54มาเป็นเลขจังหนอหมายเลข หมายเลขยะ ไม่ยังเราพอต้องแล้วเบาดีๆหมายเลข 0ครับ หมายเลข 0ร่วมกัน540 540 0 4 หา540โอ้ย โอ้ยนี่ เอา ขอสักตัว เจ้าแม่ครับบัตรที่นี่สิเจ้าแม่ตะเคียนไส้มานี่ยิ้มเปื่อยเปื่อย เพิ่นว่ามาบางทีว่าตลกเนาะผมคิดว่ามันสิวางสั่นนะเนาะ หุ้นสี่สาเจ้าแม่ หุ้นสี่สา 540 ที่เจ้าแม่มอบให้นะครับเนาะ ขอบคุณล่วงหน้าอย่างคักเด่น เลขท้ายรางวัลที่ 1 หว่า อ้าว บัดที่นี่เลขท้ายสองตัวข้างล่าง งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีมอบให้เพิ่นอย่างคัก หมายล่างของสองตัวแรก เชิญครับท่าน เออ หมายล่างของสองตัวแรก ชิวยังเนาะ หมายแรกของสองตัวล่าง หมายเลข 8 ครับ หมายเลข 8 นี่คือเลขข้างล่างสองตัว เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีเพิ่นมอบให้เป็นไม้แรกนะครับเนาะ เจ้าแม่ครับ มองที่ใส เอาเครื่องกัน ไม้ที่สอง ก็ดีๆ เนี่ย มองที่ใสพอนะ เอา ไม้ที่สองต่อจากหมายเลข 8 มาเจ้าแม่ ไม้ที่สองต่อจากหมายเลข 8 มา เลขข้างล่างสองตัว งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 เฮงๆ รวยๆ ซื้อๆ งามๆ ทุกท่าน วางปุ๊บได้ปั๊บ วางปั๊บได้ปุ๊บ บ่อยากไปไสดอก รถก็สตาร์ทติดอยู่ดอก แต่สิฮอดบ่ฮอด เอา จัดเต็ม บ่ต้องกลับ เชิญครับท่าน เอา หมายล่างของสองตัวแรก หมายแรกของสองตัวล่าง เลขท้ายสองตัวข้างล่าง เจ้าแม่ตะเคียนหยิบให้ ฮึ ข่อยงงบ่ เลขรางวัลที่ 1 สามตัว 540 บ่ทันได้หมายเลข 8 อันนี้ไม้ตัดสินตอน โอ้ย บ่ใช่หาเอ้ย เอา ไม้แรกเป็นหมายเลข 8 อันนี้ไม้ตัดสินครับ หมายเลข ก็เป็น ก็เป็น ก็ไม้ตัดสิน หมายเลข 9 ครับ หมายเลข 9 หมายเลข 9 ร่วมกัน 89 89 หรือ 89 โอ้ย ผมบ่อยากพลาดนะครับเนาะ เอา เว้าซ้ำเป็นซ้ำนี่ติ 89 ภาษาภาคกลาง 89 ภาษาอีสานล่ะ 98 บ่แม่น ภาษาภาคกลาง 89 ภาษาอีสาน 89 ภาษาอังกฤษล่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 89 89 89 89 อ่ะ สำหรับตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ให้เบิ่งเป็นแนวทาง แนวถนน ความเชื่อส่วนบุคคลสำหรับตัวเลข ช่องพ่อทองแหล่ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกสิ้น ทุกอย่าง ยกเว้น สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนั้น เนาะครับเนาะ จบข่าวไปเฮา จบตัว มาที่นี่เหลือยังล่ะ แท่งปลาจะน้อยบ่เนาะ แท่งปลาตัว เจ้าว่าเจ้าสิแท่งปลาอยู่ไหม เอาโอเค แท่งกับแท่ง ทาแป้ง โอ้ย ฮะ เอาละ บัดทีนี้พ่อทองเหลืองคนแรก มันบ่ได้เอาแป้งมานำท่านผู้ชม คันบ่ได้เอาแป้งมานำจังซี่ติ ข่อยว่าติ บ่ต้องแท่งปลาก็ได้เนาะ ก็ว่าส่องเบิ่งเอา พอจักเล็กจักน้อย พอนอนหลับเนาะ เอา ก็ได้ เรื่องแรกข่อย เป็นคนไปเว้ายากปานนั้นดอก ไป บัดทีนี้พาเจ้าเบิ่งเขาดอกแท้ๆ จะเข้า แล้วก็เนาะ มาเบิ่งพร้อมกัน อยู่โดนบ่ได้ ฝนก็สิตก พอฝนถืกหัวพ่อทองแหล่บางหันประมาณ 25 เมตรกว่า กะเอา แล้วก็หายไปแล้วเหรอวะ บ่มีดอก บ่แน่เด้ เจ้าเว้าหยังล่ะ มันมืดไปเบิดเด้นี่ เนาะครับเนาะ ไป ผู้ชม เบิ่งความข่อยเด้อ คักๆ ไปท่านผู้ชม มาไปเบิ่งพร้อมกัน เลขธูปว่าเพิ่นสิให้จังใด เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนะครับเนาะ เบิ่งเลขธูปแล้วก็ปิวได้ข่อย ก็สิส่องให้พาหมู่เจ้าเบิ่งจักหน่อย จักวางจักข้าวนะครับเนาะ ฮะ หนึ่งแน่ง เอาละครับ เลขธูปเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี มอบให้หมู่เจ้าอย่างคัก 201 201 นี่เปิ้นมีสิทธิ์สามตัว เลขตัวนี้ ไปใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพฯ ตะกี้สิ รถเมล์สาย 201 นี่ออกดูๆ เนาะครับเนาะ สมัยนั้น อ่ะ นี่นะครับนะ เลขธูปเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีฝั่งใต้ ให้โชคให้ลาภกับช่องพ่อทองแหล่ ไปฝากไปต้อนหมู่เจ้า งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 เฮงๆ รวยๆ อย่างคักนะครับ 201 นี่แม่ อ่ะ ส่องเบิ่งจักหน่อย ตามไม้ตามหยัง เอาละ ผู้ใดเฮ็ดอะไรก็ว่าไป เบิ่งให้เบิ่งเป็นแนวทาง เพิ่นว่า เอฟซี ผู้ขาขอขอบคุณหลายๆ เวลาส่องเลขอะ เดี๋ยวไปไกลๆ นะพอละ อ่ะ ใกล้ก็ใกล้ เอา เอา หมู่เจ้าเห็นหยังกะว่ากันนะครับเด้อ เห็นจังใดคือจังซั่น เห็นจังซั่นคือจังใด เห็นดีกูใส่บ่หัน อย่าไปอย่ามาใส่นิ่งๆ เด้อพ่อใหญ่นี่ เบิ่งเอาครับ ผู้ใดเห็นจั่งใดคือจั่งซั่น มีแล้วมั้ง ไป พอเถอะพ่อ เด้อละครับ ไป เอาละ เพิ่นให้ส่ำนี้ละ เอาเลขธูปมาที่นี่ มีเลขธูปเก่าอยู่หั่น เดี๋ยวเบิ่งเลขธูปเก่านำ เลขธูปที่ว่าผู้เพิ่นว่าเคยมาขอก่อนหน้านี้เนาะครับเนาะ อ่ะ เบิ่งเลขธูปเก่าที่ว่ามาขอก่อนหน้านี้ มีหยังเนาะ 639 639 639 นะครับเนาะ เลขธูปที่เพิ่นมาขอก่อนหน้าพ่อทองแหล่มานี่ 639 หรือ 939 นะครับเนาะ เลขธูปที่พ่อทองแหล่มาขอว่าคั่น 201 201 พอ จบข่าวนะครับเนาะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ปิว ปิวตัวเนาะ เพิ่นให้เราไหม ไปท่านผู้ชม เรือปินเดียวข่อย ไป ลาได้มาสิดิ ไป เบิ่งหลายก็เห็นหลายท่านผู้ชมนะครับเนาะ แม่นบ่ผู้เจ้าว่า เบิ่งหลายเห็นหลาย ส่องหลายเห็นหลาย เอามื้อนี้ ผมเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี ผู้เพิ่นสิบบัญชาหาบ้านลือ มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ก็สิขอลาเจ้าแม่นะครับเนาะ กลับบ้านกลับซองให้ผู้ข้ากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเนาะ นอนหลับฝันดี เอาท่านผู้ชมครับ เพิ่นให้โชคให้ลาภหมู่เจ้าแล้ว ฟ้าฮ้องเพิ่มพอดี ขานบ่หนอบ่ขานดอก ฟ้าฮ้องไล่ข่อยแล้ว ไปข่อยฟ้าว มื้อนี้เอาส่ำนี้ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กันทุกท่าน เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีให้โชคให้ลาภหมู่เจ้าแล้ว เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามทุกท่าน นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ ไป พ่อทองแหล่ไป ปิว สวัสดีครับ